หน่อง ธนาโชว์สเต็ปแดนซ์คู่ แพรวา ถึงกับอึ้งเจอป๋อมแป๋มแซวแรง ตั้งแต่คบกับแฟนสาวรุ่นน้องอย่างแพรวา ณิชาภัทร ดูเหมือนว่าหนุ่มอารมณ์ดีอย่างหน่อง ธนา ฉัตรบริรัตน์ จะมีมุมมุ้งมิ้งแบบที่ไม่เคยเห็นกันสักเท่าไหร่ อย่างล่าสุดโชว์สเต็ปการเต้นกับหนูแพรวา ที่ดูหน้าก็รู้ว่าสนุกมาก งานนี้เจ้าตัวยังเขียนแคปชั่นพร้อมโพสต์คลิปว่า รู้สึกสนุกกับการเต้นมากมากเลยครับ ด้านหนูแพรวาก็เข้ามาคอมเมนต์แซวแฟนหนุ่มว่า เก่งมากครับ ซึ่งหน่องเข้ามาคอมเมนต์ต่อทันทีว่า พาฉันไปสมัครเป็นแดนเซอร์เดี๋ยวนี้ ซึ่งหลังจากที่หนุ่มอารมณ์ดีลงคลิปดังกล่าวในไอจี มีทั้งเพื่อนในวงการและแฟนคลับก็เข้ามาแซวกันเพียบ โดยเฉพาะป๋อมแป๋มนิธิที่บอกว่าเต้นดีไม่เต้นดีกว่า ตัวใหญ่จะเกินเฟรมความตั้งใจดีมาก